รถถังจิตเมืองนนท์ตกตาชั่งน้ำหนักมาเกินไป สามจุดห้า ปอนด์ค่าน้ำก็ไม่ผ่านครับแล้วก็เจรจากับเดนิสภูริตว่าจะยอมชกด้วยหรือไม่กติกาการตกตาชั่งเนี่ยมันไม่มีผลกับตำแหน่งนะครับเพราะว่าเป็นการชกแบบคิกบ็อกซิ่งรถถังเองก็ไม่ได้เป็นแชมป์ในคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วนะครับรถถังเนี่ยชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า นะครับก็ติดอยู่ สามจุดห้า แหละแล้วก็ไม่สามารถลดน้ำหนักลงได้อีกตามเวลาที่กำหนดขณะที่ค่าน้ำก็ไม่ผ่านด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เดนิสภูริตล่ะคู่ชกชาวบอสเนียเนี่ยเขาก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ปอนด์ค่าน้ำผ่านเกณฑ์นะครับหลังจากนี้ก็จะมีการเจรจาโดยทั้งคู่จะ ชกกันนอกรอบครับหรือว่าจะยกเลิกการแข่งขันไปเลยแต่รถถังเนี่ยที่แน่ๆก็ต้องโดนหักค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคู่ชกความคืบหน้านะครับก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาต้องรอดูแต่ผมเชื่อว่า เดนิสคงชกนะครับ เดนิสคงชกแล้วก็เรื่องของนวมมีการปรับไหมอาจจะให้รถถังใส่นวมใหญ่ขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องรอสักพักแหละเดี๋ยวอีกไม่นานสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับน่าจะมีการแจ้งข่าวมาครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยน้ำหนักผ่านกันโอเคหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยเองก็ดีนะครับหรือว่าโจเองก็ผ่านแล้วนะครับก็ไปดูทีละคนนะไปดูสิทธิชัยสิสองพี่น้องก่อนนะครับสิทธิชัยเนี่ยค่าน้ำหนักก็ผ่านอะไรหมดเรียบร้อยนะครับน้ำหนักเนี่ยชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ด ปอนด์นะครับก็พร้อมรับน้องมาไซกิโนอิริที่ชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับก็มากกว่าปอนด์หนึ่งสำหรับโนอิกิเนาะเพราะคู่นี้ชกกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์นะไม่มีปัญหาครับมีคู่ของตะวันฉายแล้วก็โจนะครับตะวันฉายค่าน้ำแล้วก็อะไรก็มาพอดีนะครับมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์พอดีเลยก็เตรียมสู้กับโจครับโจชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสองห้า นี่ไงดูตะวันฉายก็ได้ใหญ่ด้วยนะครับในไฟนี้ชัดๆเห็นๆแหละนะก็ถือว่าโอเคไปครับมาไซกิอะไรอย่างนี้ก็โอเคหมดนะครับก็เป็นข่าวอัปเดตจากเพจลุมพินีเอ็กซ์มวยไทยเจ็ดสีโดยพี่ใหญ่ลำนาลายครับเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเรื่องรถถังเอางี้เดาไปเลย ชกแน่นะผมเป็นภูริตผมชกอยู่แล้วเพราะว่าไหนๆก็บอกว่าไม่กลัวนี่นะครับแพ้ชนะไม่สนชนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ค่าตัวเพิ่มอีกสองล้านด้วยนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่น่าจดจำเหมือนกันเพราะถ้าไม่ชกกับรถถังตอนนี้จะเลื่อนไปเป็นไฟอื่นไหมก็ก็เลื่อนไฟได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ในความขลังของไฟนี้ก็จะลดลงไปนิดหนึ่งนะครับแค่นิดเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่าคู่นี้ไม่มีแชมป์เป็นเดิมพันนะเป็นแค่มวยที่ให้รถถังได้วอร์มร่างกายเท่านั้นแต่รถถังเองก็พลาดทำหนักไม่ได้เท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่มาแจ้งกันคนที่ติดตามช่องนี้อยู่ก็ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตผมแจ้งให้ทราบครับ